ครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมา ล้างฟิล์มขาวดำให้เป็นฟิล์มสไลด์นะครับผม ก็คือล้างออกมาเสร็จมันก็ได้รูปเลยนะครับผมไม่ต้องไปสแกนนะครับผม ก็จะเป็นรูปนะครับผมก็ใช้ฟิล์มหนึ่งสามห้านะครับผม ในการทำการ ล้างขาวดำเป็นฟิล์มสไลด์นะครับสูตรของผมก็จะมีตัวน้ำยา ล้างฟิล์มขาวดำนะครับผมใช้ เอช ซี หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับของโกดักนะครับ อัตราส่วนก็ สิบสองจุดห้า มิลลิลิตร นะครับ ต่อน้ำห้าร้อยลิตรห้าร้อย มิลลิลิตรนะครับผม ส่วนตัวของตัว bleach นะครับตัว bleach ผมก็จะใช้ด่างทับทิมกับ ตัวกรดเกลือหรือโซเดียม ไบซัลไฟต์นะครับก็ผสมเป็น part A นะครับด่างทับทิมแล้วก็ ตัวของโซเดียมไบซัลไฟต์ก็ part B นะครับตัวนี้ก็แยกผสมกันนะครับเวลาใช้ผมก็จะผสมรวมกันตอนจะใช้นะครับผม อันนี้ขั้นตอนผมก็จะอุ่นน้ำยานะครับผมจะมีน้ำยาแค่สองตัวนี้นะครับที่ใช้ก็คือ น้ำยา bleach กับน้ำยา developer นะครับผม การล้างเนี่ยผมจะใช้อุณหภูมิไว้ที่ยี่สิบองศานะครับผม ฟิล์มที่ใช้ก็จะเป็นฟิล์มขาวดำ ของ Fomapan R นะครับผม แต่ฟิล์มขาวดำปกติอย่างอื่นก็ใช้ได้นะครับเพื่อนๆลองลอง เอาไป ลองใช้ดูนะครับผม หลังจากที่ได้อุณหภูมิยี่สิบองศาแล้วครับผมจะเทตัว First Developer นะครับผม ก็คือน้ำยาล้างฟิล์มขาวดำนะครับก็คือล้างปกติเลยนะครับก็คือ ปั่นทุกๆหนึ่งนาทีนะครับผม เราก็ล้างนะครับผม ตัวน้ำยาที่ผมอุ่นก็อยู่ที่ยี่สิบองศาหมดเลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็อุ่นเอาไว้นะครับก็คือทำอุณหภูมิน้ำยาเอาไว้นะครับผม ตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับสนใจก็ สามารถที่จะหาซื้อสารเคมีได้นะครับก็คือ ตัว bleach เนี่ยผมจะใช้ด่างทับทิมหนึ่ง กรัมนะครับ ต่อน้ำสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ แล้วก็ตัวโซเดียมเมตาไบซัลไฟต์หรือกรดเกลือเนี่ยผมจะใช้ประมาณสิบสองกรัมนะครับ นะครับต่อน้ำสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเหมือนกันนะครับเวลาผสม แยก part กันแล้วผสมมันก็จะได้ ห้าร้อยมิลลิลิตรพอดีนะครับ ส่วน Developer เนี่ยผมก็จะใช้ซ้ำได้นะครับจากครั้งที่หนึ่งนะครับเป็น Second Developer ครั้งที่สองนะครับ ในการทำเนี่ย ผมก็จะ Developer นะครับ ไปก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ล้างน้ำเปล่าสักหนึ่งรอบ หลังจากนั้นก็จะเท bleach ลงไปนะครับ เ, เวลาที่ใช้เนี่ยสำหรับ First Developer นะครับผมจะใช้อยู่ที่ประมาณสิบสองนาทีนะครับ ส่วน bleach เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก นาทีนะครับผม หลังจากที่ขั้นตอนสองขั้นตอนนี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ มันจะสู่กระบวนการกลับด้านนะครับ ก็คือมันต้องเอาไปให้โดนแสงนะครับ เพื่อมันจะ ให้ฟิล์มมีปฏิกิริยา สลับด้านนะครับผม ปกติก็สูตรนี้ก็จะใช้กับฟิล์มทั่วฟิล์มสีก็ได้นะครับผม แต่ผมยังไม่ได้ลองครับ เดี๋ยววันไหนผมลอง ปรับสูตรมา มันจะได้เป็นฟิล์มขาวดำฟิล์มสีปกติให้เป็นฟิล์มสไลด์นะครับ แนะนำให้เป็นฟิล์มหนังนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะทำนะครับผม อันนี้ผมลองเป็นแบบขาวดำก่อนนะครับผม นะครับ หลังจากที่เราล้างน้ำยา ตัวบลิชเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับ ทีนี้เราต้องการจะให้ฟิล์มเนี่ยกลับด้าน เราจะต้องเอามันไปโดนแสงนะครับผม ขั้นตอนนี้หลังจากที่เราบลิชแล้วเราก็เอามาล้างน้ำเปล่านิดนึงนะครับ เวลาเราไปส่อง กับแสงไฟนะครับ มันจะได้ไม่มีคราบติดนะครับ อันนี้ผมจะล้างอยู่ที่ประมาณ สองสาม รอบนะครับ เพื่อให้ด่างทับทิมที่เนื้อฟิล์มเนี่ยมัน เจือจางแล้วก็หายไปนะครับ ก็ให้เหลือแต่น้ำใสๆนะครับผม อันนี้ผมจะล้างหลายรอบนิดหนึ่งครับ ประมาณสามรอบนะครับ ล้าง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 ปั่นแล้วก็เขย่า แล้วก็เทออกนะครับผม ไปเรื่อยๆนะครับผม ส่วนน้ำยาที่ผมใช้ไปแล้วครั้งแรกเทเก็บนะครับ เพื่อจะใช้ในครั้งที่สองนะครับผม อันนี้อุณหภูมิผมก็ตั้งไว้ที่ ยี่สิบ องศานะครับผม หลักในการคุมอุณหภูมิผมจะคุมอุณหภูมิอยู่ที่ สิบเก้า องศานะครับ เพื่อจะตั้งทิ้งไว้นิดหนึ่งนะครับ และให้เดี๋ยวมันก็ทำอุณหภูมิ ยี่สิบ องศาแล้วเราค่อยนั่น อ่า อันนี้ฟิล์มที่ได้นะครับ หลังจากที่เราทำการ developer กับ bleach แล้วนะครับ ลักษณะของฟิล์ม มันก็จะเป็นนะครับแบบนี้ ถามว่ามันกลับด้านหรือยัง มันก็ มันก็กลับด้านแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ชัดนะครับ อันนี้ผมก็จะนำไป ส่องไฟอีกทีหนึ่งนะครับผม ไฟที่ผมใช้ก็เป็นไฟธรรมดานะครับ โคมไฟ นะครับ ขั้นตอนนี้ เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับผม การจับเนี่ยอย่าจับที่ตัวฟิล์ม ตัวด้านในของฟิล์มนะครับ พยายามจับ ในส่วนที่เป็นขอบๆนะครับ แล้วก็ เอาไปส่องกับไฟนะครับ อยู่ห่างอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เซนนะครับ ส่องกลับทั้งสองด้าน อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ การที่ฟิล์มมันยังเป็นเนื้อฟิล์ม emulsion ด้านในมันยังแบบอ่อนอยู่นะครับ เวลาโดน ฟิล์มด้วยกันเองมันอาจจะเป็นรอยนะครับผม อันนี้ผมใช้ฟิล์ม ขนาด สามสิบหก รูปนะครับ มันจะยาวหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็ควรจะล้างทีละ สิบแปด รูปก็พอนะครับผม มันจะช่วยให้เราแบบ จับฟิล์มได้ถนัดนะครับ ไม่งั้นมันฟิล์มมันก็จะพับไปพับมาเพราะมันยาวเกินไป จับไม่ถนัดนะครับผม หรือใครจะนั่นนะครับ ลักษณะการจับของผมก็จะจับอย่างเงี้ยครับ ล้างออกมาแล้วบางรูปก็เป็นรอยก็มีนะครับ อันนี้ต้องระวังอยู่ที่ความชำนาญ หลังจากที่เราเอาไปส่องไฟนะครับ เอ่อ exposure ไปแล้วนะครับผมก็จะเอามาเข้าขั้นตอนนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับผม เสี่ยงมากนะครับกับฟิล์มเป็นรอยนะครับ ชุดนี้ผมก็มีฟิล์มเป็นรอยอยู่ สองสาม รูปนะครับ ต้องระวังดีๆนะครับ ฟิล์มที่ก็ยังลังเปียกอยู่เนี่ย แล้วก็เราเอาไปเข้าริวเนี่ย มันค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ แนะนำว่าให้เอาไปส่องฟิล์มแล้วก็ให้มันมันแห้งนะครับ แล้วก็ ตัวริวเนี่ยก็ควรจะแห้งด้วยนะครับ มันจะได้แบบ หมุนไปได้ถนัดนะครับ ฟิล์มจะไม่เป็นรอยนี่ก็ผมก็พยายามเหมือนกัน ก็กังวลว่าฟิล์มจะเป็นรอยนะครับผมด้านใน ก็พยายามให้เบามือที่สุดนะครับ อันนี้ต้องระวังนะครับ ล้างออกมาสีมันก็จะเป็นนี้ขึ้น ส่วนสีเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับเนื้อฟิล์มของแต่ละประเภทนะครับผม อันนี้บางรุ่นก่อนเนี่ยผมใช้ตัว Lucky ทำก็ก็ได้เหมือนกันครับ Lucky ฟิล์มก็จะออกเป็นแบบเทาๆนิดนึง อันนี้ก็จะออกเป็นเหลืองๆนะครับ ฟิล์ม Lucky ก็ออกเป็นเหลืองๆเทาๆนิดนึง อันนี้ก็เหลือง ของ Fomapan R นะครับผม เป็นฟิล์ม สไลด์ขาวดำของ ของ Fomapan นะครับผม หลังจากที่ผมโหลดใส่ริวแล้วนะครับ ผมก็จะเอาน้ำยานะครับที่ผม เตรียมไว้ ยี่สิบ องศานะครับ เอามาใส่ใน Second Developer รอบที่สองนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ ห้า นาที อันตรงนี้ผมใช้ ห้า นาทีนะครับ หลังจากได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันจะกลับด้านมันก็จะเป็นสีดำนะครับ หลังจากที่มันไปโดนแสงแล้ว ตัวนี้ภาพจะยังไม่ชัดนะครับ มันต้องรอให้ฟิล์มแห้งก่อนนะครับ พยายามอย่าจับตัว emulsion ด้านในนะครับ ที่เป็นเป็นเมือกๆนะครับผม ตัวนี้ผมใช้แค่สองตัวนะครับ ก็คือ Developer กับตัว Bleach นะครับ จะเห็นว่า ฟิล์มเนี่ยมีการกลับด้านแล้วนะครับ มันจะชัดขึ้นตอนที่เราเอาไปตากนะครับ อันนี้ก็คือหลังจากที่ตากแห้งสนิทแล้วนะครับ มันก็จะเป็นภาพขึ้นมานะครับ ใครจะให้ภาพสว่างกว่านี้นะครับ ก็ Developer เพิ่มขึ้นก็ได้ครับ อันนี้ผมก็เอาไปสแกนกับเครื่องนะครับ ปกตินะครับ ก็ภาพก็โอเคครับใช้ได้ นะครับ อันนี้ผมสแกนด้วยเครื่อง Epson วี หกร้อย นะครับผม ก็ปรับเป็นสูตรนะครับ ออกจากสีน้ำตาลนิดนะครับ ใครจะชอบแบบสีดำ ขาวดำเลยก็ได้นะครับ ก็ไปปรับใน Lightroom ดูนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นภาพที่ได้นะครับผม ใครสนใจก็